ถ้ำแห่งการฝึกปรือชั้นที่ สี่สิบเอ็ด ถ้าโจมตีสีแดงไร้ผลความเสียหายจากธาตุทักษะ สอง เท่า เพิ่มคุณสมบัติผู้สังหาร สาม เท่า ความเสียหายสังกัดหัวหน้าหน่วย สอง เท่า ศัตรูชั้นนี้เป็นฮอลโล บอสสังกัดยมทูตและก็ฮอลโลนะครับ ตัวละครที่ผมใช้งานล่าสุดและใช้งานเป็นประจำคือไอเซนร่างหัวหน้าหน่วยร่างนี้ เป็นตัวละครที่ออกจากตัวฟรีได้นะครับ แต่ว่าก็เก่าแล้วเกิดใหม่ได้เป็นดาวแดงแล้วนะครับ สาเหตุที่นำตัวละครนี้มาใช้เพราะว่าเขาตรงเงื่อนไขตรงนี้ทุกข้อเลยนะครับ คือเป็นท่าโจมตีสีน้ำเงินก็จะไม่โดนบล็อก skill เป็นตัวละครสาย เอส พี เอส พี มากกว่า เอ ที เค ผมเบิกเนตรเข้ามา ห้าทับห้า นะครับ อัพ เอส พี สิบ ช่องสุดท้ายเป็น เอส พี สาม ดาว แต่ว่าอาจจะไม่อัพอะไรเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวละครนี้ไม่ได้ใช้งานอะไรแล้ว ผมแค่เอามาเล่นในหอคอยเฉยๆนะครับ แต่ก็น้ำหอมก็ไม่ได้อัพให้เช่นกันนะครับ อุปกรณ์สวมใส่นะครับ ที่เหมาะกับสายพลังกดวิญญาณนะครับผมแนะนำถ้ามีก็เป็นถ้วยชายมทูตนะครับ ถ้าไม่มีก็อาจจะใส่เป็นเป็ดนะครับ นี่คือผมใส่เป็ดมาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ และก็ถ้าเป็นไปได้นะครับ ใส่เป็นเป็ดที่เป็นดาวแดง ถ้าไม่เป็นดาวแดงใส่ได้ไหมใส่ได้ครับนะแต่ว่าจะตีเบาลงนะครับ หัวกะโหลกนะครับยาชูกำลังนะครับ และก็สติกเกอร์เพิ่มคุณสมบัติผู้สังหารฮอลโล ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คูณ สาม เข้าไปก็เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ option ด้านล่างนะครับ เลือกเป็นพลังกดวิญญาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลิงก์ตัวละครนะครับ เน้นลด cool time โจมตีแรงนะครับ ผมใส่ตายฟื้นมาด้วยนะครับ ผมเผื่อว่าพลาดนะครับ แต่ไม่พลาดหรอกหอคอยนี่ค่อนข้างง่ายนะครับ เราแค่ทำให้เป็นนิสัยนะครับ skill ที่หนึ่งนะครับไถไปด้านหน้า
もう大丈夫。
skill ที่สองก็กางโล่ให้ตัวเอง
とどめだ。
นะครับปึ๊บปึ๊บอ้าว
とどめだ。
skill สามใหม่ไม้ตายเลยนะ นี่ถอดแว่น
耐え難い天の座の空白も終わる。
ฉากในความทรงจำ
これからは私が天に立つ。
นี่ เห็นไหมพอพอใช้ไม่ตายแล้วนะครับ ทรงผมก็จะเปลี่ยนไปนะแล้วเวลากลางโล่
すぐに返す。
ครับ โล่ก็จะเปลี่ยนไปเช่นกัน
この程度。
อ้าวจบแล้วสำหรับไอเซนในชั้นที่ สี่สิบเอ็ด ประมาณนี้ครับ ตัวละครต่อมานะครับ จะขอยกตัวอย่างให้ดูคือผมจะใช้ลูเคียร่างนี้นะครับ เป็นตัวละครที่เก่าแล้วเช่นกันนะ เกิดใหม่ได้เป็นดาวแดงแล้ว เป็นตัวละครสาย เอส พี นะครับ เอส พี มากกว่า เอ ที เค ผมเบิกเนตรเข้ามา สี่ ช่องนะครับ ไม่ได้อัพอะไรให้เลย แล้วก็น้ำหอมก็ไม่ได้อัพเช่นกันนะ ตัวละครนี้ไม่ได้ใช้งานอะไรแล้วนะครับ อ๋ออ่าผมเอาไปลิงก์เป็นประจำนะครับ เพราะว่าเขาลด cool time ตีแรง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในหอคอยนี้นะครับจะได้เงื่อนไข อ่าโบนัส damage อยู่ สอง ข้อนะครับ คือเป็นสีเขียวแล้วก็เป็นผู้สังหาร Hollow นะครับ ไม่โดนบล็อกท่าโจมตีด้วยเพราะว่าเป็นโจมตีสีน้ำเงิน แต่ว่าร่างนี้ไม่ใช่หัวหน้าหน่วยนะครับ อุปกรณ์ก็ใส่ เหมือนไอเซนนะครับ เพียงแต่เปลี่ยนจาก เป็ดเมื่อสักครู่นะครับ เป็นถ้วยชานะครับ จะแรงขึ้น และก็ลิงก์ก็เหมือนเดิมนะครับผม ปึ้มปึ้ม skill หนึ่งโอ้โห สวยงาม skill สองเหมือนจะเบากว่าไอเซนเพราะว่า ไอเซนจะได้โบนัสสังกัดหัวหน้าหน่วยด้วยนะครับ อ่าฮะ เห็นไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังมอน ระวัง monster สวนกลับมา โอเคเล่นได้ อันนี้คือผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ความจริงคือนับปัจจุบันนี้ ตัวละครมันมีเยอะมากและตัวละครใหม่ๆนี่เก่งมาก ไม่จำเป็นต้องตรงเงื่อนไขทุกข้อนะครับ มันก็เล่นได้แรง สาด skill ไปทีสองทีจบและผ่านแล้วนะครับ ปึ้ม ถ้าจะเอามาใช้จริงๆก็ อัพคัมภีร์ แล้วก็อัพน้ำหอม ก็จะง่ายขึ้น นี่คือไม่ได้อัพอะไรมาเลย แล้วก็ หอคอยไม่ได้ยากนะครับ เอ๊บ เฮ้ย เอาไปอีก อีก เราจะดูท่าไม้ตายบอสนะครับ มาแล้ว ตายไหมคิดว่า น่าจะไม่รอดนะ เฮ้ย ไม่ตายดูของเราบ้าง
前、袖の白雪。
จงไร่รำ โซเดโนะเคียยุกิ
次の舞、白蓮。
ฮักคุเรน สำหรับ อาอะไรล่ะ
これまでだな。
ถ้าเป็นการฝึกปรือชั้นที่ สิบเอ็ด ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ